ราชมงคลทูลใส่เกล้าพระกรุณา สุวรรณภูมิทุกแหล่งหล้าแซ่สอง เฉลิมพระชนมพรรษาอยู่ยิ่งยืนยาว พระเกียรติทะเกือกกล้องเลื่องลือระบือไกล พระบาททรงเหยียบย่างทั่วถิ่น สมเด็จดุจน้ำที่หลั่งรินทั่วหล้า พระเจ้ายิ่งธรณินสถิตทั่วแดนไทย อยู่หัวบุญไพร่ฟ้าเหล่าข้าฝ่าพระบาท ห้ามงคลชนทั่วฟ้าทิพสถาน ธันวาเยี่ยมวิมานผ่านพ้น มหาเทวาบันดาล บดินทร์อยู่คู่กับกัน ราชาภักดีทนเทิดไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บุคลากร และเจ้าหน้าที่กองนโยบายและแผน สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ